ประเทศไทยยังมีเกษตรกรที่ใช้พื้นที่ไม่เหมาะสมในการทำการเกษตร เช่น การใช้พื้นที่แห้งแล้ง ดินที่มีสภาพเสื่อมโทรมไปปลูกข้าว ทำให้ได้ผลผลิตน้อย และมีต้นทุนสูง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมพัฒนาที่ดิน จึงได้ดำเนินโครงการบริหารจัดการ การผลิตสินค้าเกษตรตามแผนที่เกษตร เพื่อบริหารจัดการเชิงรุก Zoning by Agri Map เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างเช่น แปลงนาของลุงวินัย เกษตรกรอำเภอวังโป่ง จังหวัดเพชรบูรณ์
นาของผมนะครับมันเป็นที่ลุ่มนะครับมันมันมีที่ลุ่มอยู่นะครับ อ่าแล้วทีนี้น้ำมันท่วมนะครับน้ำท่วมไม่ค่อยได้ ปลูกข้าวก็น้ำท่วมท่วมถึงอ่าเวลาข้าวออกนี่ท่วมถึงคอรวงเลยครับ ทำให้ข้าวเสียนะครับ
จากการวิเคราะห์ด้วย Agri Map ของสถานีพัฒนาที่ดินเพชรบูรณ์พบว่า พื้นที่แปลงนาของลุงวินัย ไม่เหมาะสมกับการปลูกข้าว เนื่องจากพื้นที่มีความลาดเท ดินมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ มีการชะล้างพังทลายของดินอย่างต่อเนื่อง
กรมพัฒนาดินเลยได้เอาระบบอนุรักษ์ดินและน้ำในเรื่องของการปรับรูปแปลงนา มาใช้เพื่อพัฒนาแปลงนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับนาให้มีความสม่ำเสมอและปั้นคันนาขึ้นมาใหม่ การเพิ่มประสิทธิภาพการกระจายน้ำและการกักเก็บน้ำนะครับ ด้วยการขุดคูรอบแปลงนาและปั้นคันนะครับ บริเวณคันนาใหม่หรือคันคูนะครับ ก็จะสามารถปลูกพืชเศรษฐกิจชนิดอื่นนะครับ เพื่อเป็นรายได้เสริมให้เกษตรกรได้
การปรับพื้นที่ตามฐานข้อมูลแผนที่เกษตรเชิงรุก Agri Map เป็นแนวทางนำไปสู่การลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มผลผลิต ทั้งปริมาณและคุณภาพ ทำให้เกิดการใช้ปัจจัยการผลิตอย่างเหมาะสมในแต่ละพื้นที่
ขุดร่องหรือทำคันนาใหญ่ก็เสียพื้นที่นะครับ แต่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ พื้นที่มันไม่ได้เสียไปไหนนะครับคันนาใหญ่แล้วก็ปลูกของไปซะนะครับ ถ้าปลูกผักเข้าไปปุ๊บนี่รายได้ของมันมันจะมากกว่าเพราะว่า นาของเรามันมีหน่อยเดียวนะครับข้าวแล้วก็เกี่ยวปีละครั้งอย่างนี้มันก็หน่อยเดียวเองนะครับได้ไม่กี่ถังนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเรามาทำร่องปลูกผักนะครับ เราจะมีตลอดในนาแล้วก็ทำ เลี้ยงปลาในนาข้าวได้นะครับคันนาใหญ่แล้วนะครับ ก็มีผลประโยชน์เยอะแยะนะครับหลายอย่างนะครับ
Zoning by Agri Map เป็นการพัฒนาเกษตรกรไทย สร้างความมั่นคงและยั่งยืน มีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามนโยบายรัฐบาล เกษตรกรที่สนใจสามารถขอคำแนะนำได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดในพื้นที่